การปรับปรุงวัสดุครับ สำนักงาน ใช้ไป วัสดุสำนักงานใช้ไปนี่คือชื่อเขาเลยนะลูก ที่มานะครับที่มาของไอ้คำว่าวัสดุสำนักงานใช้ไปอะลูก มันมาจากว่า ตอนปกติอะระหว่างงวดอะเราเนี่ยได้ซื้อวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานคือพวกอะไรลูกกระดาษ ถูกต้องไหม ปากกา อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราใช้แล้วหมดไป อะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้แล้วหมดไปลูกเราจะเรียกว่าวัสดุสำนักงาน เราจะเรียกว่าอีตัวนี้วัสดุสำนักงานนะครับเราใช้แล้วหมดไปนะครับใช้แล้วหมดไปเราจะเรียกว่าวัสดุสำนักงานทีนี้ ไอ้ตัววัสดุสำนักงานเนี่ยเนื่องจากมันใช้แล้วหมดไปพวกเรานึกภาพออกนะใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปดังนั้นครับ ตอนที่เราซื้อ เราซื้อมามันเต็มเต็มอ่ะเช่นกระดาษอ่ะตอนที่อาจารย์ซื้อมาอาจารย์ลงบัญชีไว้10 รีมอ่ะ10 รีมกระดาษ10 ห่ออ่ะ ตอนอาจารย์ซื้อมาอาจารย์บันทึกว่าอาจารย์ซื้อกระดาษมา10 ห่อ แต่เนื่องจากมันใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปอ่ะเวลาอาจารย์ไปนับตอนปลายปีอ่ะเฮ้ย กระดาษมันเหลือไม่ถึง10 ห่อมันจะเหลือถึงได้ไงล่ะก็เราใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปนึกออกไหมดังนั้นครับวัสดุสำนักงานมันคือสิ่งของที่เราใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปดังนั้นครับสิ้นปีเนี่ยเราเลยจะทำการตรวจนับครับ พอถึงสิ้นปีนะครับหรือสิ้นงวดนะครับพอถึงวันสิ้นงวดปุ๊บเราจะทำการตรวจนับ นะครับว่าเหลือเท่าไหร่ ตรวจนับยอดคงเหลือ เนื้อไหมนะอาจารย์ซื้อกระดาษมา10 รีมใช่ไหมครับ อาจารย์ก็ใช้ไปเหอะไม่ต้องนับหรอกตอนใช้ก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยพอถึงสิ้นงวดหรือสิ้นปีอาจารย์ไปนับปุ๊บอ้าวเหลืออยู่3 รีม นะครับตอนต้น ตอนซื้อมา10สิ้นปีเหลือ3ดังนั้นเราต้องหาครับว่าระหว่างปี นะครับ ว่าระหว่างปี เราเนี่ย ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ในช่วงของระหว่างปีนะครับเราต้องคำนวณ หา วัสดุ สำนักงาน ใช้ไป นะครับเราต้องคำนวณหาวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะลูกว่ามันคือวัสดุสำนักงานเนี่ยมันคือวัสดุสำนักงานที่เราใช้ไปนะครับ เข้าใจไหม เนื่องจากว่า ช่วงที่เราใช้เนี่ยเราไม่ได้ไปนับมันนี่ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นึกออกไหมดังนั้นครับสิ้นปีเนี่ยเราเลยมานับทีเดียวเลยนะครับเราเลยมานับทีเดียวเลยว่าอ๋อสิ้นปีเนี่ยเราใช้วัสดุสำนักงานเนี่ยไปเท่าไหร่ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับวัสดุสำนักงานใช้ไป นะครับเราต้องใช้สูตรในการคำนวณลูก วัสดุ สำนักงาน ใช้ไป มาจากต้น บวกซื้อ ลบ ปลาย อาจารย์เขียนตัวย่อไว้ก่อน นะครับ การที่เราจะคำนวณหาวัสดุสำนักงานนะครับเราจะใช้สูตรต้นบวกซื้อลบปลาย นะครับ ต้นบวกซื้อลบปลายนะต้นบวกซื้อลบปลาย ต้นคืออะไรต้นคือวัสดุสำนักงานตอนต้นงวด นะครับว่ามันมีเหลือมาจากปีที่แล้วหรือรอบบัญชีที่แล้วหรือไม่นะครับอันนี้คือต้น ซื้อคือวัสดุสำนักงานที่เราซื้อมาเพิ่มเติมระหว่างปีนะครับ ต้นนี้คือวัสดุสำนักงานตอนต้นงวดว่ามีไหม ซื้อเนี่ยคือซื้อมาระหว่างปีนะครับระหว่างปี ปลายเนี่ยคือวัสดุสำนักงานที่มันคงเหลืออยู่นะครับ จากการที่เราไปนับนะครับเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้วัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับ ทีนี้พอเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับเราจะ มาทำการบันทึกครับ เราจะมาทำการบันทึกครับ โอเค เวลาเราบันทึกนะครับเหมือนเดิมครับผมเราก็จะบันทึกตอนสิ้นปี นะครับเราจะปรับปรุงตอนสิ้นปี โดยเราจะเดบิต วัสดุสำนักงานใช้ไป วัสดุ สำนักงาน ใช้ไป วัสดุสำนักงานใช้ไปเนี่ยนะครับจะอยู่หมวด5นะครับเป็นค่าใช้จ่าย จำไว้เลยนะ หมวด5ค่าใช้จ่ายแบบนี้นะครับ ใส่ไว้ จะได้ไม่ลืมหมวดค่าใช้จ่าย วัสดุสำนักงานใช้ไปต้องมีคำว่าใช้ไปนะลูกมันถึงจะอยู่หมวด5แต่ถ้า ไม่ใช้ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นวัสดุสำนักงานปกติอ่ะวัสดุสำนักงานปกติอ่ะจะอยู่หมวด1จะอยู่หมวด1แต่ถ้ามีคำว่าใช้ไปวัสดุสำนักงานใช้ไปอย่างเงี้ยจะอยู่หมวด5นะครับโอเค เครดิตนะครับวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานนะครับ วัสดุสำนักงานจะอยู่หมวด1เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการครับปรับปรุง วัสดุสำนักงานใช้ไป โอเคเรียบร้อยนะครับทบทวนนิดนึงนะครับ วัสดุสำนักงานใช้ไปเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเราจะคำนวณได้นะครับมาจากการนำวัสดุดูการนำเอาข้อมูลนะครับว่าตอนต้นปีเนี่ยเรามีวัสดุสำนักงานไหมนะครับแล้วก็ระหว่างปีมีซื้อมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปลายปีตรวจนับแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วเมื่อเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้วัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับพอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปบันทึกบัญชีปั๊บนะครับวิธีการบันทึกบัญชีการปรับปรุงนะครับเราก็จะเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับแล้วก็เครดิตวัสดุสำนักงานนะครับอย่าลืมนะคำว่าวัสดุสำนักงานใช้ไปจะเป็นหมวด5นะครับจะเป็นหมวดค่าใช้จ่าย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัสดุสำนักงานจะเป็นหมวด1นะครับ โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ ทำไมเราถึงเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปก็หมวด5เนาะค่าใช้จ่าย ทำไมเราเครดิตวัสดุสำนักงาน ออกนะครับก็ตอนที่เราซื้อมาเราบันทึกเดบิต วัสดุสำนักงานใช่ไหม ข้างบนวัสดุอะไรลูก วัสดุสำนักงาน หรือบางหนังสือบางเล่มจะเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองก็ได้นะครับ หนังสือบางเล่มอ่ะมันจะเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองนะครับหนังสือบางเล่มก็จะเรียกว่าวัสดุสำนักงานนะครับใช้ไปลูก ใช้ไปนะครับใช้ไป โอเคนะครับผม มาทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า นะ โอเคนะครับ มาเรามาดูตัวอย่าง <laughs> ครูก็ไว้ทำไมไม่เลื่อน นะครับ เรามาดูตัวอย่างครับผม Example 1 กิจการ มี วัสดุ สำนักงาน คงเหลือ ต้นปี 3,000 บาท นะครับ ต้นปีมีวัสดุสำนักงานอยู่ 3,000 บาทนะครับเหลือมาจากปีที่แล้วนะครับ ระหว่างปี ซื้อเพิ่ม 7,500 บาท ระหว่างปีซื้อเพิ่มนะครับ 7,500 บาท สิ้นปี ตรวจนับ คงเหลือ สิ้นปีตรวจนับยอดคงเหลือนะครับ 2,700 บาท จง ปรับปรุง จงปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไป โอเคนะครับ โอเคเนาะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจการมีวัสดุสำนักงานนะครับคงเหลือนะครับตอนต้นปี 3,000 บาทนะครับระหว่างปีเนี่ยนะครับไปซื้อเพิ่มมาอีก 7,500 บาทนะครับสิ้นปีนะครับไปนั่งนับหลังคดหลังแข็งนะครับนั่งโอ้ยนับทีละชิ้นละชิ้นปรากฏว่าเหลืออยู่ 2,700 บาทนะครับ ให้เราปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับ ให้เราปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไป ดังนั้นก็เข้าสู่การคำนวณครับ วัสดุ สำนักงาน ใช้ไป ไปที่วัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับก็มาจาก ต้นบวกซื้อลบปลายครับต้น บวก ซื้อ ลบ ปลายเรามาหาครับว่าต้นเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ ปลายเท่าไหร่นะครับเราก็ดูจากโจทย์นะครับ เราดูจากโจทย์เลยนะครับต้นคือวัสดุสำนักงานตอนต้นปีนะครับ 3,000 บาทนี่คือต้น ระหว่างปีซื้อเพิ่ม 7,500 ครับ อันนี้คือระหว่างปีที่เราซื้อ นะครับแล้วก็เหลืออยู่ 2,700 ครับอันนี้คือปลาย ต้นบวกซื้อลบปลายนะครับ ต้น 3,000 บาท บวกซื้อเพิ่ม 7,500 ครับ หัก ปลาย 2,700 ครับ นะครับต้นบวกซื้อลบปลาย เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ลูก 7,800 วัสดุสำนักงานใช้ไป 7,800 บาท วัสดุ สำนักงานใช้ไป จะเท่ากับ 7,800 บาท เมื่อเราคำนวณได้แล้วนะครับเราก็จะเอายอดที่เราคำนวณได้นะครับ ไปทำการบันทึกบัญชี เอายอดที่เราคำนวณได้ไปทำการบันทึกบัญชีนะครับ2 5 6 7แล้วกันทค31 ทีนี้เรามาดูครับ เวลาเราบันทึกบัญชีนะครับเราก็จะเดบิต วัสดุ สำนักงานใช้ไป อยู่หมวด5แล้วก็เครดิตวัสดุสำนักงาน เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการนะครับปรับปรุงวัสดุสำนักงานใช้ไป